ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับกต.ตร.จังหวัดสมุทรปราการ จัดโครงการข้าราชการตำรวจร่วมบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ห้องประชุมชั้น 5 สำนักงานเทศบาลตำบลแพรกษาอำเภอเมืองสมุทรปราการ ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับกต.ตร.จังหวัดสมุทรปราการ จัดโครงการข้าราชการตำรวจร่วมบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยมีพลตำรวจตรีชุมพลพุ่มพวง ผู้บังคับการภูธรจังหวัดสมุทรปราการ รองประธานกต.ตร.จังหวัดสมุทรปราการเฮียเอียวสุดใจจิรยาภากร ประธานที่ปรึกษากต.ตร.จังหวัดสมุทรปราการ นายธงชัยอัศวสุขี รองประธานกต.ตร.สภ.บางพลี ตลอดจนข้าราชการตำรวจทั้งสัญญาบัตรและชั้นประทวนจากทุกสถานีในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ และคณะกรรมการที่ปรึกษากต.ตร.จังหวัดสมุทรปราการ นางนงรัตน์คงเกษมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 มายึดถือปฏิบัติ โดยทรงมีพระราชประสงค์ให้ข้าราชบริพารในพระองค์ เป็นแบบอย่างของการเป็นข้าราชการที่ดีมีจิตอาสาจิตสาธารณะ มีความเสียสละอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม มีความกตัญญูตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ร่วมทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนและไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ด้วยการบริจาคโลหิตเพื่อรณรงค์ให้ข้าราชการตำรวจและประชาชนทั่วไปตระหนักถึงความสำคัญในการบริจาคโลหิตมากขึ้น
นะครับห้องน้ำได้เลยนะครับ
ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง และก็
วันอาทิตย์ท่านก็ไม่รู้เรื่อง
เป็นการที่พวกเรา ได้มาร่วม
นะครับ
บริจาคโลหิตเพื่อ ทดแทน
มันไม่มีอะไรมากมายนะครับมีแต่พวกขอครับ
องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ความเหนียว
9 และได้ร่วมจิตน้อม
ไปถึง
กันถวาย
ทำอย่างไร
โดยผมขอเป็นตัวแทนกตล.ในภาคประชาชน และก็
ทุกคนเรียนรู้ด้วยกัน
เป็นประชาชนคนหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการ
ไม่หลอก
จึงได้จัดงานวันนี้ขึ้นร่วมกับทาง ผู้การจังหวัดสมุทรปราการครับ
ก็สืบเนื่องมาจากในเดือน
ตั้งแต่วันอบรมวันนี้คือวันอบรม
ธันวาคมนะครับเป็น
นะครับ
เดือนมหามงคลนะครับซึ่งเป็น
และที่ว่า ประธานหน่วยหมายความว่ายังไงครับ
เดือนที่พี่น้องประชาชนชาวไทยเรารู้สึกมีความปิตินะครับเนื่องจาก
เขาเป็น ครู
ในเดือนธันวาคมนี้มีวันพ่อแห่งชาตินะครับแล้วก็เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับของ
เป็นพนักงานเป็นชาวบ้าน นะครับ ฝากเจ้าหน้าที่ประสานด้วยนะครับเพราะว่าผมกลัวว่า
ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ
วันนี้ท่านหายไป
ข้าราชการตำรวจ
แล้วก็ท่าน
ของตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะครับพร้อมด้วยภาคประชาชนนะครับโดย
เหลือสายยาวเลย นะครับแล้ววันเลือกตั้งผมจะมี
คณะของกตตรนะครับที่มาในวันนี้นะครับ
รู้จักกันไหมครับ
ก็ได้
รู้จักกันไหมที่ไม่มา
ร่วมกันมาบริจาคโลหิตนะครับ
ไม่รู้จักใช่ไหม
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ ก็เพื่อให้
พนักงานเทศบาลขึ้นมาครบยังครับ
ข้าราชการตำรวจนะครับ
ครบไหมพนักงานเทศบาล
มี ความรู้สึกนะครับมีความน้อมนำใน
วันนี้อย่าบอกว่า วันนี้ฉันงานด่วนเหลือเกิน
พระปณิธานของ
ฉันอยากจะทำงานข้างล่าง
ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับเพื่อนำคำสอนของ
ถ้ามีเป็นปัญหานะครับวันนี้คือวันอบรมของเรา
พระองค์ท่านนะครับไปใช้แล้วก็
นะครับ เดี๋ยวผมจะ
เป็นการฝึกให้ข้าราชการตำรวจนะครับมีจิตอาสานะครับตาม
บรรยายประมาณ 2 ชั่วโมง นะครับ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้าย
พระราชดำริของ ในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับให้
นะครับอีกครั้งหนึ่ง
อยากให้เห็นคนไทยทุกคนนะครับ
ใครจะเข้าห้องน้ำก่อนเชิญครับ
พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับมีจิตอาสานะครับ
เชิญเลยครับ
มี
ผมให้เบรก
จิตใจเป็นสาธารณะที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนมนุษย์นะครับ
5 นาทีเชิญครับ
เพื่อ
เบรกนะไม่ใช่หาย
พวกที่ลำบากต่างๆนะครับ เราก็
ทีมข่าว AEC
ได้จัด โครงการในวันนี้ขึ้นนะครับ
TV Channel รายงาน